นะครับเป็น องค์พญานาค สูงประมาณแปดเมตร เดี๋ยวพาพี่น้องรอเบิง ส้มเมืองนองเนาะ นี่ครับเป็น ลูก เอ่อ พี่น้องมันพากันตกแต่ง สดสวยดีครับตัวนี้เป็นพื้นที่ทั้งรุมนี่เป็นดอกบัว เป็นดอกบัว ของแท้ว่าโอ้เป็น ดอกบัวพลาสติกเนาะ พี่น้อง ฟังท่านนะครับเป็น ลูก กลมๆเหมือนกันนะครับตกแต่งบริเวณตกแต่งโอ้ เป็นดีครับ นี่ครับเป็นไส้ใหญ่เนาะ ย้อนปัจจัย ย้อนปัจจัยเพื่อเอาโชค เอาชัย เป็นไส้ใหญ่ครับพี่น้องไส้ใหญ่โอ้ใหญ่ ยาวประมาณ เจ็ดเมตรเนาะประมาณเจ็ดเมตร หกถึงเจ็ดเมตร นะครับ วัดโนนคูณ ตำบลหนองหว้า อำเภอเบญจลักษ์ ครับ เป็นบาท โอ้บาทเนาะ สวยป่ะครับพี่น้องสวยเนาะ
อย่าเจ็บอย่าจนมั่นคงร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง
การตกแต่ง
ให้เงินไหลกองทองไหลมาคือพระลามหาสมุทร
เป็นวัดที่ตั้งอยู่ใน
อย่าเกินอย่าขาดทำมาค้าขายธุรกิจการงาน
ป่าพอสมควรนะครับ แต่ว่าเขาเจ้าก็เฮ็ดดีเลย
ความมือให้ได้เงินง่ายมือให้ได้เงินทุกวันทุกค่ำทุกคืนเธอ
โอ้ อันนี้เป็นขันเนาะครับเนาะขัน
สาธุ
ขันนำมาเฮ็ด โอ้ สวยมากเลยครับ อันนี้ลูกกลมๆนะครับตกแต่งเนาะ อ๋อ โอ้โหครับเบิ่งครับ งามบ่งามงามบ่โอ้ ลงทุนซื้อดอกอันนี้มา โอ้โหหลายเติบเลยครับนี่ <laughs> เดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไปชมข้างในมั้งเนาะ บอกครับงามบ่ โอ้บรรยากาศเย็นดีร่มรื่นร่มรื่น ของ <coughs> นี่ครับของพี่น้องมาบริจาค ของ พอท ประจวบ นางณัฐนัน ประเสริฐแก้ว เนาะแต่ละของแต่ละหน่วย มีเจ้าภาพครับมีเจ้าภาพมาถวายเนาะ ครับ โอ้หลายครับของ <laughs> ที่ โอ้โอ้ย เข้าใจตกแต่งเนาะ ครับถ่ายรูปโอ้ <laughs> ไปถ่ายรูป <laughs> เดี๋ยวมานี่เดี๋ยวหนามานี่ <laughs> โอ้ย ครับมากับหลาน ครับยายนี่สามสี่คนเนาะ วันอาทิตย์ถือโอกาสมา อ่านมัสการนำวัดเนาะ เป็นวัดบ้านโนนคูณ ตำบลหนองหว้าอำเภอเบญจลักษ์ พี่น้องเคยมาบ่ นี่ครับ ของหลายดีครับของหน่วย สำคัญวัดของเนาะ ผู้ขายของเนี่ยว่ามัน
อ่ายังมาด้วยหัว
ที่บ่ดีใจบ่โตครับนี่เนาะ
ถึงมานะ อย่าเจ็บอย่าจนมันจนร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง
โอ้หลายเลยครับ อ้อมไปเลย
ให้เงินไหลกองทองให้มาจิตลานามหาสมุทร
อืม
เปรียบเสมือนจากธรรมะ
โอ้สุดยอดมากครับ
ค้าขายธุรกิจการงานพวกมือให้ได้เงิน
บ่คิดว่า แถวไกลๆเราจะมีวัด
ง่ายมือให้ได้เงินทุกวันทุกครั้งทุกคนเออ
ที่ อ่าลงทุน แล้วก็เอามาตกแต่ง
สาธุ
หลายปานนี้เนาะ
อ่าพี่น้องเอามากอะ
ครับ
ผู้ใดอยากบักท่านก็มากินบักท่านเด้อจะได้รวยตั้งใจ
บ่ว่าจะเป็นทางล่าง ข้างบนเนาะ ตกแต่งด้วยดอกไม้ เป็นดอกไม้
ร่ำรวยสมความปรารถนาได้มาพัฒนาวัดนำกัน
อืม ดอกไม้นี่บ่เหี่ยวจักเทื่อแล้วเนาะ
อ้าวพ่อ
ฮะ
มาเร็วๆหน่อย
อ้าว
ถ่ายรูปด้วยกันหน่อย
ถ่ายรูปด้วยกันนะ สวยมาก ถือวิดีโอ
ถือซื่อๆแม่เนาะ
ถือซื่อ
กัด ย่างไป ย่างไป เอ้าเพิ่นให้ถือซื่อ หมายถึงแม่นั่นย่างไป เออก็ย่างอยู่ชมวิว
งามครับโอ้ ตกแต่งเลยเนาะ ลงทุนหลายอลังการเลย เป็นดอกไม้
ฝากไปบอกเมียไข่เมียหน่อยอย่างนี้เด้อ
อย่าลืมนะที่ถ้าจะปลูกพริกได้
สวยมาก
โอ้ ฝนตกมาถึงวันนี้โอ้ เป็นพายางนอนเนาะ พายาง คนไทยทุกคนเนาะ เออไปรถครับไปรถ
เดี๋ยวจักโมงไอ้น้องอยู่นี่
ตอนนี้บ่
เออ
สิบเอ็ด
ไปไป
เอ้ยสิบโมงครึ่ง
ไปรดน้ำมนต์ก่อนเดี๋ยวจังมาอืม ไป
ไปรถน้ำมัน
แม่น รดน้ำมนต์ขอพรได้ไหม
ขอพอ
โอ้ย
ห้องน้ำมีตัว เป็นไรครับ งามบ่
นั่งอยู่
งามมีดีครับอลังการแน่พูดนะ
เอาเข้ามาเขา
อืม
มาก่อนเดียว ถอดรองเท้าก่อน
หืม
เท้าก่อน บ่แล้วแต่โตบ่มาก็บ่เป็นหยังลูก
โอ้เปียกตัวนี้เนาะ
วันนี้เอาโต๊ะไป เอาโต๊ะไปบ้าน เปลี่ยนไหม เนอะ ไปล่ะ บอกกับถามว่าตอนแรกคือทำมาเสียมาไว้ แต่แบบเต้ เปลี่ยนกันที่เองก็คือไหว
นั่งนี่น้องน้องรดน้ำมนต์ก็ได้
เดี๋ยวเขาก็สิเขามาคุยดอกเดี๋ยว ยับมา ยับมาใส่ในบาทเลย
พ่อพ่อมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
มือกล่อง ถ่ายไว้เขาทำคุณงามความดี วายุไปถ่ายอีก
มันตั้งไว้ตั้งหลัง
ทั้งปีถวายไปถ่ายทั้งผุน
โอ้
เกือบรอแล้ว
ก็จะว่าบ่เห็นด้วย
มือไม่ มือไม่คลิปเดียวสิ เดี๋ยวของน้ำแล้วอีกสิบคน น้ำยี่สิบห้องอาจารย์กำลังเฮ็ดเป็นห้าแสน อย่าเจ็บอย่าจนมั่นคงร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง ให้เงินไหลกองทองไหลมาคือธาราน้ำมหาสมุทรอย่าเขินอย่าขาด ทำมาค้าขายธุรกิจการงานความมือให้ได้เงินง่ายมือให้ได้เงินทุกวันทุกค่ำทุกคืนเถิด สาธุ มาอาจารย์เจิมมือให้เร็ว ขวามาตูดมา ตูดประตูด้วยแล้วมา เกิดมาเนียน ผู้ใดเบียร์เส้น เอามือขวามาทางนี้ ยับมาอีก ใกล้มันนั่นข้อมันสิเกิดวันหยัง เกิดวันหยังมันออก
ออกวันหยังวันอังคาร
โหตัวยามได้เงินก็เอาไว้นำเขา
แม่น ไปถือเงินจำไปดิ
เออผู้ถือเงินก็ต้องถือวันเกิดนำผัวมัน
ขวา ขวา โอ้ยขวาเอ้าลงหมดขวา
บ่ฮู้วันเกิดแต่บ่ฮู้ข้างขวาข้างซ้าย ยานิภูตังสัง เทวมนุสสวิสุตัง เกิดวันหยัง ยานิภูตังสัง จงสำเร็จ
เป็นวัด โนนคูณนะครับ
ไปกินบักท่านเด้อ จะได้รวยทันใจ ขายเขาทันใจเด้อ
<laughs> โอ้
กินซื่อๆบ่ได้เอามาขาย
พี่น้อง
นี่แหละจะได้รวยทันใจ
เปล่าเปล่า บักท่านก่อสาร แป้งไว้กันนะว่ากินอยู่ตี ติดชายแดนของเขายิงกัน เอาเขาหน้าเก็บบ่ได้อาจารย์บังคับเนี่ยไปเก็บแลนลบระเบิดเก็บให้ได้วะ ตัวลูกศิษย์ สื่อเมื่อวานแจกกัน
แต่ได้เป็นโฮมหมดมื้อครับบ่มีแดดเนาะ ร่มรื่น
คุณ ฉันคือใจผาแดงเก็บข้าวปฏิฐานไปมาใหม่
อืม
กระเป๋าไป
ฮะ
เขียนชื่อสภาแดงอะตัวหันพอ้ไปไปไปเขียนเจาะไป
โอ
เอามาเขียนคนไทยฮะ
เขียนชื่อแนวไหน มีกระดาษบ่มีกระดาษบ่
อันนี้เอาผ้าแดงๆเฮ็ดไว้
อย่าเฮ็ดมันมันสิ มันนั่นมันไหล ค่อยๆหันไป
อืม
ข้าแต่ที่
พุ่นไปยืนพุ่นบ่ไปยืนพุ่น
ข้าแต่ทาย
ยืนนู่น
มวน
บ่เขียนโดดเฮาใส่ข้อยใส่ดอกข้อยใส่ดอกเขียนโดด
อุ๊ย
อันนี้ดาเฮ็ดไทย
บ่มีมือ
อ๋อ
เป็นยายแบบสวย
<laughs> แล้วก็อธิษฐานเด้อ ว่างแล้วบ่มือว่างแล้วมาเฮ็ดเดี๋ยวยายไปเขียนด่า
แม่เขียนชื่อไผแหน่
ผ้าไตรจีวร สังฆทานและปัจจัย ของข้าพเจ้า ได้มาด้วยความบริสุทธิ์ ขอบูชาพระพุทธ ขอบูชาพระธรรม
โอ้ยขอใส่กระเป๋าไว้จักก่อนนะสำคัญนะ
ขอบูชาพระสงฆ์ ขอบูชาท้าวเวสสุวรรณ ขอบูชาพญานาคองค์ดำ จิตใจจำนง ตรงต่อปรินิพพาน ขอให้ถึงเมืองแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้พบพระพุทธเจ้า พระนามว่าศรีอาน ในอนาคตการ
อะไรบอก
เบื้องหน้าโน้นเถิด
<laughs>
สาธุอนุโมทามิ อย่าเจ็บอย่าจนมั่นคงร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง ให้เงินไหลกองทองไหลมาคือธาราน้ำมหาสมุทรอย่าเขินอย่าขาด ทำมาค้าขายธุรกิจการงานความมือให้ได้เงิน ง่ายมือให้ได้เงินทุกวันทุกค่ำทุกคืนเถิด
ถึงน้ำมนต์บ่หือบ่อื้อเลยเว้ย มาบวชนำอาจารย์ได้ใหญ่ขึ้นเด้อ
ท่านครับบอกท่าน กินอาจจะได้ด้วยท่านใจ <laughs> สุขภาพแข็งแรงท่านใจ โรคภัยไข้เจ็บหาย ท่านใจ
มีแต่ปาก
หายคือบอกท่านนี่นะ
ธงศาสตร์อันนี้เล็บรักศาสตร์
จุ่มเลย บ่คางพี่ค่ะ ตัวนี้เอาไปเสียบ
ท่านมันแสบไว้
จะได้บักทัน นี่ว่าก็จะได้ด้วยทันตา
หมดแล้ว
แซ่บบ่คุณพ่อ
แต่ครับแซ่บตัวล่ะ
แซ่บ
<laughs> ที่แรกว่าจะเอาสองหน่วยจะเอาหลายหน่วยอยู่บ้าน
บักขั้นพา
กรอบไหม กรอบกรอบ
ปลอดสาร บ่ได้ฉีดยาบ่ได้หดเลย
สวยแห่งครับงาม พี่น้องผู้ใดบ่ทันมาก็มาเด้อครับเด้อมาเบิ่ง ครับเป็นวัดที่ตกแต่งได้ดีดีเนาะเนี่ยครับ ครับ พี่น้องมาจากทั้งเดชมาจากทั้งเดชก็มา มาฮอด มันจะมีป้ายบ้านเพกเนาะป้ายบ้านเพก ป้ายบ้านเพกก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาครับเลี้ยวซ้ายเข้ามาประมาณ มาฮอดบ้าน หนองคำตื้อ บ้านหนองคำตื้อก็เลยมาอีกนิดนึงก็ถึงวัดแล้วครับ เป็นวัดโนนคูณ ตำบลหนองแวง เออตำบลหนองหว้าอำเภอเบญจลักษ์ ครับ
อีหลีได้คนงามดา คำเอ๋ยคันว่าสู้นั้นแม่นเบิ่นแล้ว
พระอาจารย์นะครับ
แก้วเอ้ยคำเอ๋ยอายบ่พอดอกแม่นห่วงขีด ลาเอ๋ยแล้วแม่ยิงน้อแม่นเบิ่นห่างอายขอไกลนั้นแม่นลอยสวน
พระอาจารย์สุรยาน ธีระปัญโย
อีหลีได้คนงามได้ คำเอ๋ยคันว่าสวนนั้นแม่นเบิ่นน้อง
ครับครับเบิ่งทางในครับ
ย่อคนงามเอ๋ยแม่นดีแล้วอายบ่อยากซอย ลาเอ๋ยเจ้าผู้น้อยน้อแม่นแหลมแท
มาครั้บโอ้ยงามแฮง
แก้วเอ้ยคำเอ๋ยขันแนมใดนั้นตั้งแต่
เย็นสบายครับเข้ามาใน
กะบุญพระลายบ่มีนา
เย็นแบบสบายสบายเนาะ
ขอลานี่ละเวียนไกลแล้ว
ครับ
ขอไหลลาแล
อาราม
้ว
โซนนี่เป็นโซนเหลือง
ขอลาลงแล้ว
อันนี้โซนเหลืองนะครับ
ยก ยก
มาทางนี้จะเป็นโซน เขาเรียกว่าสีอะไรเนี่ยสีดอก เอ็น อาร์ เนาะ สีดอก เอ็น อาร์ เป็นสี อันนี้เป็นสี สีเขียวนะ สีฟ้า มันครับพี่น้องโอ้
พี่น้องเอ๋ย ความเป็นมาตั้งแต่เค้าโบราณเล่ากล่าวขานมา ความศรัทธาเลื่อมใสกะหลั่งไหลมาโฮมต้อน บ่ละบ้วนสมควรพร้อมสิไขกลอนออกมาว่า พระพุทธวารีรักษ์เฮานี่นา ความเป็นมาตั้งแต่กี้มีแท้แม่นจั่งใดพี่น้องเอ๋ย
สาธุว่าขอย่อมือน้อม จุลีก่อนก่อนสิกล่าวเป็นเรื่องเล่าย่อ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 พ่อได้
เป็นลูกนิมิต
กล่าวจา นี่นา บัดนี้หันมาจาฟังทางบันพรสวรรค์สิได้เล่าตามประวัติตั้งแต่เขา ตั้งแต่เขาเอามาเว้า เล่า
สังฆทานและปัจจัย ของข้าพเจ้า ได้มาด้วยความบริสุทธิ์ ขอบูชาพระพุทธ ขอบูชาพระธรรม ขอบูชาพระสงฆ์ ขอบูชาท้าวเวสสุวรรณ ขอบูชาพญานาคองค์ดำ จิตใจจำนง ตรงต่อปรินิพพาน
ครับโอ้
ขอให้ถึงเมืองแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้พบพระพุทธเจ้า
งามครับงาม
พระนามว่าศรีอาน
มาเป็นเอาไว้เป็น
ในอนาคตการ
อ่า
เบื้องหน้าโน้นเทิน
อนุสรณ์
สาธุอนุโมทามิ
เนาะเป็นอนุสรณ์เป็นที่เป็นศูนย์เรียนรู้ก็ว่าได้เนาะ
อย่าเจ็บอย่าจนมั่นคงร่ำด้วยสุขภาพแข็งแรงให้เงินไหลกองทองไหลมา
ศูนย์เรียนรู้ในการ อ่า
คือธารานา มหาสมุทรอย่าเขินอย่าขาดธรรมะ
การตกแต่ง เนาะ
ค้าขายธุรกิจการงานความมือให้ได้เงินง่ายมือให้ได้เงินทุกวันทุกค่ำทุกคืนเธอ
ลงทุนหลายเลยครับ พี่น้อง แต่ดอกไม้เนี่ยก็เป็นเป็นกิโลกิโลละ บ่น้อยคือกัน ยาวเลยครับ จากนี้ไปประมาณ ประมาณยี่สิบเมตรอยู่แล้วครับ ยี่สิบเมตรอยู่แล้ว ครับ ครับเสียงของดัง ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับเด้อจากฟ้ารับตะวัน ฝากพี่น้องเอาไว้นะครับ ช่องฟ้ารับตะวันนะครับ ติดตามไปนำแน่กดไลค์กดแชร์นำแน่เด้อครับ เป็นช่อง ตั้งมาปีหนึ่งแล้วครับ ปีกว่าๆแล้วเนาะ ครับ ขอบคุณมากครับ จาก วัด บ้านโนนคูณ ตำบล หนองหว้า อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ